สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเยี่ยมโครงการพระราชดำริในโรงเรียนพื้นที่จังหวัดสกลนคร วันนี้เวลา 8:08 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนชุมชนนิรมัยหมู่ 10 ตำบลโพไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร ทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งชมรมไทยซิกข์อุปถัมภ์จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 เป็นอาคารสูง 2 ชั้น ชั้นบนเป็นห้องสมุด ส่วนชั้นล่างเป็นห้องเรียนจำนวน 3 ห้อง โรงเรียนชุมชนนิรมัยเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2501 ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากร 17 คน นักเรียน 268 คน สำหรับผลการสอบสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โอเน็ต ในปีการศึกษา 2558 สูงกว่าในปีการศึกษา 2557 โดยวิชาวิทยาศาสตร์มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้มีการสอนเสริมนอกเวลาให้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ในวิชาภาษาอังกฤษอีกด้วย ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนในโครงการพื้นที่อำเภอกุสุมาลย์ ศูนย์เครือข่ายกุสุมาลย์ 2 อาทิ โรงเรียนบ้านหนองปลาตอง ประชาวิทยาคาร มีโครงการเดินวิ่งสะสมระยะทาง เพื่อส่งเสริมด้านสุขภาพ โดยให้นักเรียนแต่ละระดับชั้นมีการออกกำลังกายเดินวิ่งในวันจันทร์พุธและศุกร์ โรงเรียนบ้านโคกสะอาดมีกิจกรรมการปลูกผักหวานป่า เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องพืชพื้นบ้าน ที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนได้ และโรงเรียนนาเพียงสว่างวิทยานุกูล มีกิจกรรมการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรมไทย ไทยโซ โดยให้ครูและนักเรียนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าพื้นเมือง เป็นเสื้อสีน้ำเงินคราม แถบแดง กระดุมสีขาว ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียนชุมชนนิรมัยได้ส่งเสริมให้นักเรียนทำการเกษตรอย่างยั่งยืน โดยปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์เพื่อใช้สำหรับประกอบอาหารกลางวัน ผ่านระบบสหกรณ์ เป็นการฝึกนักเรียนให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และรู้การทำบัญชีออมทรัพย์ ในการนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน โดยมีโรงพยาบาลกุสุมาลย์และโรงพยาบาลโพนาแก้วไปให้บริการประชาชนในพื้นที่ มีผู้ไปรับบริการรักษาพยาบาล 236 ราย ส่วนใหญ่เป็นป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้อและกระดูก และทรงเยี่ยมประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด เวลา 9:59 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนบ้านกุดฮูหมู่ 4 ตำบลโพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ โรงเรียนนี้เปิดสอนชั้นอนุบาล 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 166 คน ครู 11 คน มีผลสำเร็จดีขึ้นในด้านต่างๆ อาทิ ด้านคุณภาพการศึกษา ได้วิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตรและติวข้อสอบโอเน็ตทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลคะแนนเฉลี่ยในปีการศึกษา 2558 สูงกว่าปี 2557 และสูงกว่าระดับประเทศในกลุ่มสาระเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และสังคม ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน นักเรียนได้ฝึกทักษะการปลูกพืชผักเลี้ยงสัตว์ มีผลผลิตเพียงพอต่อการประกอบอาหารกลางวัน และพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้การเกษตร โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการพระบารมีพระเมตตา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของโรงเรียนในโครงการพื้นที่อำเภอกุสุมาลย์ศูนย์เครือข่ายกุสุมาลย์ 1 จำนวน 13 โรง โดยนำเสนอผลงานโครงการตามพระราชดำริที่เป็นแนวปฏิบัติที่ดีหรือ Best Practice ทั้ง 6 ด้าน เช่น ด้านโภชนาการและสุขภาพอนามัยของโรงเรียนบ้านนาโพคุรุราชพัฒนา มีกิจกรรมอยู่พอเพียง กินพอดี ชีวีมีสุข ส่งผลให้นักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ ไม่มีภาวะทุพโภชนาการ และด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นของโรงเรียนบ้านโคกม่วง จัดกิจกรรมอนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมไทโซให้กับนักเรียน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นลูกหลานชาวไทโซ ทั้งด้านภาษา พิธีกรรม วิถีชีวิต ขนบธรรมเนียม และชุดแต่งกาย ทั้งนี้ผลการดำเนินงานดังกล่าวจะเป็นแบบอย่างให้โรงเรียนอื่นๆ ในพื้นที่นำไปปฏิบัติเพื่อความยั่งยืนในการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามแนวพระราชดำริ นอกจากนี้ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการส่งเสริมอาชีพประชาชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ซึ่งจังหวัดสกลนครมีกลุ่มทอผ้า กลุ่มตัดเย็บและแปรรูป กลุ่มทอกกผสมฝ้าย สมาชิกรวม 429 คน ปัจจุบันเน้นเรื่องมาตรฐานผลิตภัณฑ์ โดยเฉพาะผ้าย้อมสีธรรมชาติที่นำมาแปรรูปเป็นกระเป๋า ผ้าห่ม ส่งจำหน่ายร้านภูฟ้า และตลาดโอท็อป ทั้งยังทรงติดตามโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงในจังหวัดสกลนคร ที่ได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสร้างภูมิคุ้มกันในชุมชน และสร้างเครือข่ายสมาชิกให้ครบทุกครัวเรือน จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับผู้เจ็บป่วยไว้ในพระราชานุเคราะห์รวม 5 คน